คือถิ่นน้ำ เขตขามไทยสุดแนว เราถอยไปไม่ได้อีกแล้ว พื้นดินสิ้นแนวทะเลกว้างใหญ่ ชาติไทยในเก่ากาล ถูกเขารานย่ำใจ เคยเสียน้ำตามามากเพียงไหน เสียเนื้อเลือดเท่าไรชาวไทยจำได้ดี เราถอยมาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี พระสยามจงนำโชคดี พื้นดินที่นี้คือแผ่นดินทอง พื้นที่อำเภอเคียนซาครับพี่น้อง ครับผม ผมบุญสิน บังทูลนะครับ จากลุ่มน้ำตาปี ต้นที่ก่อกำเนิดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาอยู่ช่วงกลางของลุ่มน้ำตาปีอีกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นมาร่วมกับพี่น้อง เพื่อจะต่อสู้เรียกร้องสิทธิเรื่องที่ดินทำกินนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ พี่น้องครับ พี่น้องไม่มีที่ดินทำกินจริงๆ ใช่ไหมครับ เราจนใช่ไหมครับ แต่เราจนที่ดินทำกิน เราไม่ได้จนใจใช่ไหมครับ เพราะใจต้องสู้ ใจต้องไม่ถอย ใจต้องไม่ท้อ 2 วันที่ผ่านมานะครับพี่น้อง เราไปอยู่ที่ธนารักษ์ ถามว่าเราไปทำไม ก็ไปเขี่ยหนามนะครับ เขี่ยหนามที่มันคอยตำตีนตำเท้าของเรา ที่เราเข้าในแปลงที่ดินไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ท่านเลขานายก เราไปเปิดปากแผลไว้แล้วที่หน้าธนารักษ์ครับ วันนี้ไอ้ท่านเลขานายกจะมารีดหนามรีดหนองที่คอยตำเท้าเราออกใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราไปเปิดปากแผลไว้แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ชีวิตของการต่อสู้เรื่องที่ดินทำกินของผมนะครับ ถามว่ามันยังน้อย ยังน้อย จริงๆ แล้วไอ้ภาษากลางเนี่ยมันไม่ค่อยถนัด ผมไปได้แค่ประจวบ ถึงมั่งไม่ถึงมั่งอะ จริงๆ ถ้าพูดใต้มันก็จะน่าชัดเจนกว่า แต่ว่าเวทีก็บอกว่ามีการถ่ายทอดสดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จำยอมนะครับ เพี้ยนบ้างก็ไม่ว่ากัน เพราะเราคนใต้ลิ้นมันแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าเรามาต่อสู้เรื่องที่ดินนะครับ ที่ดินผมเคยบอกว่าที่ดินมันคือชีวิต เพราะที่ดินเป็นต้นทุนของการก่อเกิดของมวลมนุษยชาตินะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนมันขาดดินไม่ได้ พี่น้องครับ ตอนที่พี่น้องนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่บนอะไรครับ ครับ เราต้องนั่งอยู่บนดิน แล้วการจะทำมาหากินได้ สำหรับพวกเราชาวเกษตรกรต้องทำที่ไหนครับ ต้องทำบนดินใช่ไหมครับ และตอนนี้สิ่งที่เราไม่มีก็ดินใช่ไหมครับ ครับพี่น้องครับ เราคนไทยนะครับ ถามว่าเขาจะให้เราไปอยู่ที่ไหนล่ะ จะไปอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหรอ เพราะถามว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ก็ปัญหาเยอะนะครับ ถามว่าเราไม่จำเป็นหรอกครับ ต้องไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะสุราษฎร์ กระบี่พื้นที่ยังรองรับพวกเราอีกเยอะ เพราะนั้นถามว่าเราจะกล้าเอาที่ดินจุดนั้นหรือไม่ หลายคนแถวบ้านผมก็บอกว่าเอ้ยอย่าไปมั่วกับตาที่ดินของนายทุน ไปเอาไม่ได้ ผมบอกว่ามันพูดโอ้โหนายทุนที่ไหนนายทุนมาเลเซียไม่ใช่ของมาเลเซียนะครับเพราะฉะนั้นที่ดินทุกผืนในประเทศไทยทุกตารางนิ้วมันต้องเป็นของคนไทย เราคนไทยใช่ไหมครับ มีพม่าอยู่ไหมครับที่มาเรียกร้องที่ดินทำกินในจุดนี้ ครับ ถ้ามีเราก็ไม่ให้ เพราะมันคนต่างชาติคนต่างด้าวเพราะฉะนั้นถามว่าขนาดที่มันมาแย่งอาชีพของเราก็พอประมาณแล้ว เราไม่ให้มันมาแย่งดินของเราดินของเราเราต้องไปเอาคืนจากกลุ่มผู้ประกอบการที่ฉ้อโกงเราฉ้อโกงรัฐบาล เพราะนั้นถามว่าพวกนี้เราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้เขาหลุดพ้นออกจากพื้นที่ในสิทธิครอบครองของเราได้นะครับผม เพราะนั้นพี่น้องทุกคนครับ2 วันแล้วที่อยู่ที่หน้าธนารักษ์วันนี้เป็นวันที่3นะครับ ถามว่าถ้าขึ้นเวทีถามว่าตอนนี้เราก็อยู่ในยกที่3มวยรอบนี้ผมบอกพี่น้องว่ามีแค่3 ยกนะครับสำหรับคนที่จะยกมือให้พี่น้องก็กำลังมาเดินทางมาเกือบจะถึงแล้วนะครับ ถามว่าเขาจะมาชูมือชูธงเพื่อนำสู่พี่น้องเข้าพื้นที่ดินทำกินของเขตพื้นที่อำเภอเคียนซาครับเพราะฉะนั้นพื้นที่อำเภอเคียนซาพี่น้องครับยังอีกเยอะ แถมยังที่กระบี่นะครับ ผมไปสืบเสาะข้อมูลแถวกระบี่ก็ไปทำงานอยู่แถวกระบี่ 2-3 เดือนนะครับ ก็ไปสืบเสาะเรื่องที่ดินทำกินให้กับพี่น้องประชาชนของเรานะครับ แต่ว่าในพื้นที่จังหวัดกระบี่พี่น้องเอ้ยถามว่าขนาดข้าราชการตอนนี้มันไม่รู้สึกเลย ผมไปหาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ถามว่าพวกนั้นไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ที่เราไปคอยสืบเสาะข้อมูลสอบหาเบาะแสเขาปกปิดตลอดนะครับ ไม่ว่าสปก.หรือว่าป่าไม้นะครับ ตอนนี้ผมบอกพี่น้องตรงๆว่าเราทำจากพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์จบครับทำเขตพื้นที่เคียนซาจบ เราจะไปต่อสู้ที่กระบี่เพื่อพี่น้องชาวกระบี่ด้วยนะครับ ไปไหมครับ เพราะพี่น้องชาวกระบี่ก็รอคอยผลสำเร็จจากพี่น้องชาวสุราษฎร์อยู่เขาก็บอกกับผมมาอย่างนั้น ถ้าพี่น้องชาวสุราษฎร์ทำพื้นที่ให้กับคนจนในจังหวัดสุราษฎร์สำเร็จ เพราะนั้นพี่น้องกระบี่เขาจะร่วมลุกขึ้นมาต่อสู้ร่วมกับพวกเราสุราษฎร์พี่น้องชาวสุราษฎร์ไปช่วยกระบี่ไหมครับ ครับ ในจังหวัดกระบี่นะครับ มีผู้ประกอบการอยู่ประมาณ 26 รายนะครับ แต่พื้นที่ครอบครองทำผลประโยชน์ประมาณ 200,000 ไร่นะครับ ตอนนี้อยู่ในมือผู้ประกอบการทั้งนั้น ทั้งๆ ที่พื้นที่ส่วนมากก็หมดสัญญาเช่าไปแล้ว บางพื้นที่ก็บุกรุกนะครับ แต่ว่าการบุกรุกก็ไม่เหมือนกับ ไม่แตกต่างกับของเราแถวสุราษฎร์หรอกครับ เพราะว่ากลุ่มนายทุนมันไปฮั้วกับกลุ่มของข้าราชการนะครับ ข้าราชการบางคนนะครับ ที่ว่าเอาเปรียบฉ้อฉล เอาเปรียบพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นสถานที่นี้ผมอยากจะให้พี่น้องช่วยปรบมือให้ท่านนายอำเภอหน่อยนะครับ ที่ให้สถานที่กับพวกเราครับ และส่วนท่านที่สองที่เราจะลืมไม่ได้ก็ท่านผู้กำกับ สภ.อำเภอ.เคียนซาครับ ช่วยปรบมือท่านด้วยครับ เพราะได้อำนวยความสะดวกสถานที่นะครับ และเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านช่วยเหลือพวกเรานะครับ ขนาดการเดินทางครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อตอนที่เราไปที่หน้าธนารักษ์นะครับ เพราะพี่น้องไม่ทราบได้ฟังวิทยุไหมนะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ประชาสัมพันธ์นะครับ ผ่านสื่อวิทยุช่อง FM นะครับ เพื่อให้พี่น้องที่เดินทางเกิดความสะดวกสบาย ก็เลยเปิดถนนเส้นใหม่นะครับ เพื่อให้เกิดการจราจรที่มันสะดวกสบายขึ้น เพราะฉะนั้นเขาให้โอกาสกับพวกเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องตื่นตระหนก เพราะฉะนั้นบอกกันมาเยอะๆ นะครับ บอกว่าครั้งนี้มันถึงจุดจบของนายทุนอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นถามว่าพี่น้องนะครับ ที่มาอยู่ตรงนี้ผมรู้ว่าท่านร้อน เหนื่อยร้อน แต่ถามว่าเราต่อสู้ครั้งนี้เราขอเพียงแค่เสียเหื่อนะครับ เราไม่ให้เสียเลือดอีกต่อไปแล้วนะครับ พี่น้องครับ เอาเสียแต่เหื่อ แต่เราไม่อยากให้พี่น้องต้องเสียเลือดเหมือนครั้งที่ก่อนมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ รู้สึกว่าพี่น้องก็มารอคอยกันเยอะ เยอะมากๆ นะครับ แต่ว่าผมมองแล้วยังไม่สำเร็จตามเป้าที่เราวางเป้าไว้ประมาณ 3,000 นะครับ เพราะมีพื้นที่ไว้รองรับพี่น้องประมาณ 3,000 เพราะช่วงนี้ให้พี่น้องโทรไปบอกคนที่อยู่ข้างบ้านพี่น้องของท่านนะครับ ที่เป็นคนจนไม่มีที่ดิน ให้รีบมาทันก่อนเที่ยงวันนี้นะครับ ประมาณเที่ยงวันนี้นะครับ ตอนนี้ยังมาทันนะครับ โทรเลยนะครับ โทรเลย โทรให้พี่น้องมานะครับ ที่ดินเรามีให้แน่นอนนะครับ มีพร้อมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านเลขานายกครับ จะมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องที่นี่ เพราะตอนนี้ตามสืบเสาะข้อมูลนะครับ ว่าท่านกำลังเดินทางมาใกล้จะถึงพวกเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะครับ ให้พี่น้องทนรอคอย เหนื่อยนิดหน่อยๆ ไม่ว่ากันนะครับ พี่น้องครับ ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมขอพบปะกับพี่น้องแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ นั่นคือตัวแทนนะครับของกลุ่มสหมิตรนะครับ คุณบุญสิ้น พังทูลนะครับ ครับ ได้มาพบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องครับ ของชุดผู้ใหญ่ไข่นะครับ ตอนนี้ตบมือต้อนรับชุดผู้ใหญ่ไข่ทีครับ มา 30 เรือคันแล้วครับ กำลังทยอยมาเรื่อยๆ นะครับ กำลังทยอยมา ของชุดผู้ใหญ่ไข่มาแล้ว เข้ามาในพื้นที่เลยครับ